สวัสดีครับผมชื่อมิกนะครับจากช่อง DTC นะครับกับ เซิร์ฟเวอร์ หนึ่งสามเจ็ดครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan นะครับก็วันนี้เป็นวันที่สี่นะครับกับเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะก็มาดูว่าเราอัปเดตถึงไหนแล้วเนาะ อ่าอันดับครับอยู่ที่สี่สิบเก้าครับพลังอยู่ที่ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบ นะครับตอนนี้ top เซิร์ฟอยู่ที่พลัง หนึ่งแสนห้าหมื่น เนาะอืม ข้อเสียคือมันไม่สามารถดูของได้ว่าเขาใส่อะไรบ้างหรือได้อะไรบ้างเนี่ยแหละคือข้อเสียของเซิร์ฟนี้นะหรือมันมีช่องทางอื่นดูไหนได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อืมผมว่าเขาน่าจะของทองก็น่าจะบวกของฟาร์มเยอะแล้ว จนได้ <laughs> อืมอู้อ๋อเวลสี่สิบแหละ แล้วก็ผ่านด่านครับอันดับอยู่ที่สามสิบสองครับดาวอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ตัวละครสุดแกร่งครับอันดับอยู่ที่แปดสิบแปดครับพลังก็ตัวละครคือปู่ซิลแฟงครับพลังอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสาม นะครับ นี่แปดสิบแปดดิแปดสิบสามว่าไงวะ คิวครับอยู่อันดับสองนะครับอืม ตัวละครก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะก็
肩こりが取れたぜ。
เอ่อมีอัพขึ้นบ้างนิดนึงนะครับ
それにしてもなまっとるわ。俺は
この俺は
หลักๆก็เลยอยู่นี่เนาะ
獣王はいかなる相手でも肩こりが取れた。
แล้วก็ได้เจ้าของบากุซันมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าผมยังไม่ปั้นเนาะก็แบบ
かえって混乱を招くだけだ。
เก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ารู้สึกว่าอืมถ้าผมเอาเข้ามาผมรู้สึกว่าทีมผมมันเสียสมดุลเรื่องของการอ่าใช้ skill ไปนิดนึงแต่ว่ามันก็จำเป็นอ่ะเดี๋ยวใช้เดี๋ยวผมเอาไปใส่ตัวสำรองเพิ่มนะเนาะไม่ต้องอัพขึ้นหรอกเสียดาย เพราะว่าถ้าผมจะรีเนี่ยผมจะรีของเจนอสเนี่ยเอามาใส่แล้วก็ก็คือจะทำเหมือนของ
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
เซิร์ฟห้าหนึ่งห้าที่ผมเล่นอยู่นั่นแหละ
肩こりが取れたぜ。
อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เนาะก็ไปฟาร์มของกระป๋องเอ่อกระป๋องม่วงมาเรียบร้อยแล้วก็ได้
それにしてもなまっとるわ。
top speed มาสามชิ้นเลยเนาะแล้วก็เป็นโจมตีนะ แทง top ก็ประมาณนี้เนาะ
俺は俺なりに対
この俺に
แล้วก็ของทองอีกชิ้นหนึ่งผมได้เล่นจากกิจกรรมผมไม่รู้ว่าเป็นกิจกรรมคริสต์มาสหรือเป็นกิจกรรมกิจกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยแต่ผมดูก่อนแล้ว
俺は俺なりに対空攻撃手段を持ってるんだ。
この俺にでかい。
ของประมาณนี้เนาะ
俺は
ได้ของทองมามาสองชิ้นนะ
埼玉先生ほど優れ
これで。
正義の自転車。
俺は何よあんたたち、こんなんじゃ。
พูดถึงตาก็ถึงอ่ะ ตาก็ด่านแปดเนาะแล้วก็ดาวก็เรียบร้อยไปเลยครับ แล้วก็เอ่อพอเวลสามแปดปุ๊บก็จะเปิดไปอีกขั้นหนึ่งเนาะก็เป็นขั้นห้าแล้ว ต้องทำเวลเกือบห้าสิบมาถึงไปขั้นอ่าหกกับเจ็ดได้ถึงจะฟาร์มของฟ้าได้เนาะ ช่วงนี้อาจจะดองกระป๋องไปก่อนนะครับ ส่วนลานประลองเนี่ยก็อ่า อยู่ประมาณ top เซิร์ฟก็ประมาณ top ยี่สิบห้าเนาะน่าจะตกลงมาหน่อยแล้วมั้ง เพราะเมื่อเช้าดันไม่อ๋อถูกแล้วเพราะเมื่อเช้าผมดันอยู่ประมาณนี้แหละโอเคมันไม่ได้ตกล่วงหรอกเพราะว่าผมคิดว่ามันผมไปตี top สิบมันไม่รอดไง <laughs> อย่างอื่นยังไม่เปิดเนาะ อ่ะอันนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ อืม ส่วนลาดาบก็ อ่ะก็ติดของแทงท็อปนะเพราะว่าตีไม่เข้านะอันดับอยู่ที่แปดสิบสองนะครับ แล้วก็อีกหมวดหนึ่งผมลืมบอกไปหลายวันแล้ว แต่วันนี้คือถ้าใครอยากได้อาวุธเฉพาะเนี่ยสามารถได้ฟรีด้วยนะแต่ว่าต้องเอาเราเหมือนแบบรอเอากระป๋องมาฟาร์มแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้เติมเนี่ยเหมือนประมาณว่าสองวันน่าจะฟาร์มได้หนึ่งตัวเนาะ อืม ประมาณนี้เนาะอันนี้อันนี้ผมคำนวณไม่มั่นใจว่ามันยังไงนะแต่ว่าคือง่ายถ้าเปิดมาวันแรกเนี่ยคุณสามารถได้ตั๋วอาวุธหมายถึงว่าได้ตั๋วฟรีก็คือจากการฟาร์มเนี่ยก็คือได้หนึ่งวันแต่ในเรื่องของการรีเนี่ยมันน่าจะรีนานอยู่นะเพราะว่ามันใช้ต้องสองร้อยอ่ะ เนี่ยประมาณนี้มั้งเกือบเกือบสองวันได้มั้งว่าจะเต็มนะครับ ก็ของฟรีเนาะเราไม่รีบร้อนแล้วเนาะ อ่ะอันนี้ไม่ต้องกดกันนะนะ <laughs> อันนี้ไม่ต้องกดกันนะนะก็ฟาร์มปู่เนาะปู่แฟง แล้วก็แลบวิจัยเนาะอะไรสักอย่างยีนยีนเนี่ยแหละ ก็อยู่ห้องสามเนาะ ก็ ตอนนี้เขาไปห้องสี่กันแล้ว กระเป๋านะ ของน้องก็ไม่มีอะไรนะครับผมขอเพิ่มเติมเรื่องที่ผมบอกว่ามันต้องใส่โค้ดนะอันนี้ผมต้องบอกเลยว่า มันต้องไปหาโค้ดเองเนาะโค้ดที่ผมเคยให้ไปมันเหมือนใช้ไม่ได้มันเหมือนใช้ได้เฉพาะแบบบางไม่ไม่เชิงบางดีเหมือนใช้เฉพาะจำกัดแค่หนึ่งโค้ดต่อหนึ่ง ไอ ดี กับผู้เล่นใหม่นะครับอืมต้องพยายามพยายามหาหน่อยนะแต่ผมแบบพยายามหาให้แล้วกันเนาะข่าวสาร ก็ประมาณนี้เนาะ อืมไซตามะเนาะ
趣味でヒーローをやっている。
โอเคอันนี้ครบพอดีเลย โอเคเปิดได้แล้ว จุ๊บจุ๊บ พลังอยู่ที่แปดหมื่นแปดพันแล้วเนาะ โอ้โหได้ซ้ำอีกชีวิต <laughs> แล้วก็ไป House นะครับ อันนี้เอ่อ อ๋อยังไม่ลงเหรอ ลงก่อนกันแหละเอาจุ๊บ เฮ้ยกดไปแล้วนี่วะ มันดูจากทรงแล้วมันก็เหมือนจะได้เพชรนะครับแต่ว่า มันได้กระป๋องมากกว่าพลังงานมากกว่าเนาะ <laughs> โอเค เอาเถอะของฟรีเนาะ อุ๊ย ขาดหนึ่งอัน โอ้ โอเค เรียบร้อย ส่วน figure ก็ไม่ได้อัพเลยขึ้นเท่าไหร่เนาะ อัพดาวก็จะมีแบบตัวดาวสองดาวเนี่ยครับ โอเค อันนี้ผมยังรอบอลทองนะ เมื่อจะมาก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็ เอ่อ ความสำเร็จเนาะ ชุบ โอเค รับเรียบร้อย โอ้ โอเค เวลสิบแล้ว แล้วกรอบฟรีด้วย แล้วก็ไปใส่กัน ให้เจ้าของฟูบุกิเนาะ ส่วนกิจกรรมเนี่ยเพิ่มมาอยู่ประมาณหนึ่งอย่างมั้งอันนี้ ถ้าอันนี้ผมไม่ได้แปลภาษาญี่ปุ่นนะ จากถ้าเราดูจากรูปภาพแล้วก็ดูจากหน้าตาแล้วมันคงแบบอารมณ์เหมือนคริสต์มาสนะครับ โอเคขอรับของตรงนี้ก่อน มีอะไรอีกไหม โอเค ก็พรุ่งนี้น่าจะมีจักรพรรดิเด็กนะเข้ามานะครับ กิจกรรมอยู่สองอย่างนะ เอ่อ รูปอยู่ไหนวะ เอา อ่ะ โอเค กิจกรรมนะพรุ่งนี้ก็ประมาณก็คือวันนี้วันก็คือวันนี้ครับ ตอนตีห้าใช่ไหม หรือพรุ่งนี้ครับ ก็จะมีจักรพรรดิเด็ก เอส เอส อาร์ บวกเข้ามานะ ก็สามารถเปิดกันได้นะ ผมข้าม <laughs> อืม อ๋อ อุ๊ย โอ้โห ขึ้นอย่างเงี้ย อุ๊ย โอ้โห ไม่จบอ่ะ โอเค อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมคริสต์มาสนะ เนี่ย คริสต์มาสหรือว่ารับรับหน้าหน้าหนาวเลยครับ ก็คือว่าจะเป็นกิจกรรมที่คล้ายๆเหมือนเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันเหมือนกันไหม แต่ว่าก็ไม่ได้เล่นนะ ตามอีเวนต์มากเท่าไหร่ มันก็มีอีเวนต์เข้ามานะ ก็มีของรางวัลนะ ได้กรอบรูป อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ ไม่เสีย stamina นะ ก็เล่นเหมือนจะได้เศษตัวละครด้วยนะครับ แล้วก็เป็น เกล็ดหิมะนะครับ แล้วก็ไปแลกของ ก็คือเกล็ดตรงเนี้ย เอาไปเปิด อันนี้ทั้งหมดสี่รอบ ที่ผมได้จากของม่วงก็จากอันนี้นะครับ มันเป็นชิ้นส่วนเนาะ ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ skin ฟูกิฟรีด้วยไหม แล้วก็อันนี้ก็จะเหมือนเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะคือกับเล่นผ่านด่านเลยก็ใช้กระป๋องม่วงในการฟาร์มเนาะ อืม อันนี้อ๋อเป็นถ้าเราเก็บแต้มครบเรื่อยๆมันก็สามารถกดรับได้ฟรีนะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะก็แบบได้ของม่วงฟรีแล้วก็มาลองเล่นดีนะก็คือตอนแรกผมก็จะดองกระป๋องแล้วแต่ว่าเอาลงกิจกรรมนี้หมดแล้ว <laughs> ลงหมดเลย โอเคนะครับก่อนจบก็ ตีคนกัน ใครจะ add เพื่อนผมก็มาได้นะเพราะว่าตอนนี้ I am follow you I am come for Thailand โอเคครับ ที เอช <laughs> โอเคน่าจะมาจากคนใน YouTube อ่ามาจากในช่องคนแล้วครับโอเคเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันเนาะคือว่าข้อข้อเสียคือตรงนี้มันไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้แหละ จริงโอเคแต่ผมอันนี้ไปก่อน เรามาตีกัน โอ้เขาน่าจะอ่า เขาน่าจะพร้อมผมเลยเนาะ คุณก๊อตอ่าสักอย่างนะครับอ่านชื่อเพจผมขอโทษนะ อืมมีดวงนะแต่ผมขอตีกัน มา <laughs> ขอวัดหน่อยขอวัดหน่อย ชิบโอ้ speed ครับเปิดกับผมแล้วเนี่ย ชิบ อืม แต่ speed เราหมายถึงว่ายังเขาเรียกว่าไล่เลี่ยกันเนาะอืม อืมหมดหน้าตักนะแล้วก็ฟูกี้ครับ อาวุธเฉพาะสามดาวขอโชว์หน่อย <laughs> โอเคเรียบร้อยขอบคุณครับที่มาขอมาวัดพลังนะ แล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดหกนะ พลังเขาอยู่ที่หนึ่งแสนสองหมื่นนะโห เร็วมากเลย ขอซอมบี้แมนด้วย ถ้าผมเอาของแท้งเนี่ยให้ปลูกแฝงเนี่ยมันจะยืนถึกได้มากอะ ยืนแทงได้มากด้วย มาครับแต่ว่า speed เรามันมันเรียงเท่ากันเนาะมันเลยนำกว่าเขาอะ ชุบชุบอยู่ที่สองสามแสนหนึ่งหมื่นนะครับลืมบอกเอ่อพลังไป แล้วก็ฟูฟูกิครับชุบชุบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะแรงอยู่ แล้วก็ปลูกซิลแฟงครับ อยู่ที่หกแสนนะหมดหน้าตักเลย แปลว่าเขาน่าจะได้ของทองเป็นโจมตีมาสองชิ้นได้แน่เลยดูทรงอะ แรงมาก แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคนญี่ปุ่น เอาคนนี้ดีกว่า โรสเหรอ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยวะคนนี้ก็ได้มา โอเคขออนุญาตนะ พลังแบบเขาเขาใกล้ๆผมไหมเออประมาณแปดหมื่น โอเคมา speed แล้วเปิดก่อนเขานะครับ หมูเมงให้ปู่ซื้อแฟรงค์ แล้วก็มาพลังสายน้ำ อยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นนะครับบทหน้าตักเหมือนเดิม ชึบเรียบร้อย ใครอยากเพิ่มเพื่อนมาก็เพิ่มไม่ได้ตอนนี้ผมเคลียร์คนที่ไม่ได้ on มาแล้วนะอืม สามารถเพิ่มเพื่อนได้แล้วก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษได้นะเท่าที่ผมอ่านออกก็น่าจะรู้ว่า ก็พิมพ์ ที เอช มาผมก็รู้ว่าเออเป็นคนไทยแล้วกันเนาะ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้นะก็กิจกรรมเข้ามาใหม่เนาะแล้วก็ขอบคุณนะคนติดตามครบสามร้อยคนนะใครอยากได้ ไอ ดี อ่าของเซิร์ฟเวอร์ห้าหนึ่งเจ็ดผมก็ไปดูที่ชุมชนได้นะใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะก็อย่าลืมครับคอมเมนต์อย่างสุภาพครับ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ